น้ำแก้ควยค่ะ น้ำแก้ควย เอาไหมน้ำแก้ควยถือไหวไหม
เขาจะไม่ให้เจ้าเข้าไป
จับอย่างนี้นะ
เออ
ห้ามไปปิดอะไรทั้งนั้น ถ้าปิดก็ปิดตัวขีดนี่
น้ำแก้ควยค่ะ
อันนี้มันวะ นั่นละ
กรอกน้ำแข็งมาเทนี่ก็ได้กาแฟ
นี่ เกี่ยวมาเนี่ย
น้ำแก้ควยค่ะ น้ำแก้ควยไหมน้ำแก้ควย น้ำแก้ควยหรือเปล่า
บรรยากาศโรงทานบุญกฐินวัดไผ่
แจกนะเบียร์เดี๋ยว
ยายบุญส่งแม่งาน
น้ำแก้ควยไหม ติดจังไหนวะ แก้ควยไหมแก้ควยไหม ถือไหวไหม เอาแก้ควย เอาแก้ควยเทมา
ลิปสติก มอบแล้วก็ตัด